สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมาดามริชชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ริชชี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนะ ไม่ได้มาเล่นให้ดู เพราะว่าไม่สบายมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกห้องไปที่เซ็กซี่นะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ริชชี่นะคะ ขอเลือกไปที่ห้องเจ็ดแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ริชชี่จะบวกไหมนะคะ ยังไม่แทงดีกว่านะทุกคน ขอดูเขาไพ่ก่อนนะ
เออ ซื้ออะไรมากินอ่ะ
ตาแรกนะคะ โอ้โห แปดหลังค่ะทุกคน ตาแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอใส่ไปที่ อ่ะ เดี๋ยวเรามันเปลี่ยนก่อนนะ ใครที่อยากเล่นนะคะ อยากให้ริชชี่นำนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ริชชี่ไม่ค่อยสบายเสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะคะ เอาไวๆหน่อยเจ๊ โอเค ไปที่แดง หนึ่งพัน บาทนะคะ ตาแรกไปที่แดงเลย หนึ่งพัน บาท วันนี้นะคะ จะมาเล่นให้ดูแบบว่ารวดเร็วเลยนะคะ อ่ะ รีบๆค่ะ เก้ามาแล้วค่ะทุกคน เก้ามาแล้ว ป๊อกแปดค่ะทุกคน เก้าสองตัวนะคะ ป๊อกแปดค่ะ ป๊อกแปด ตาต่อไปนะคะ ตาต่อไปขอใส่ที่ player เลยนะคะ สองพัน บาทนะคะ ขอใส่ไปเลยนะคะ สองพัน บาท ริชชี่มั่นใจนะคะ ดูจาก account แล้วอะ รอบนี้มันน่าจะออกเป็น player นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้จะบวกไม่บวก เก้ามาแล้วค่ะทุกคน เก้ามาแล้ว ป๊อกเก้าค่ะทุกคน ป๊อกเก้าจริงด้วยนะคะ ตอนนี้กำไรริชชี่อยู่ที่ สามพัน บาทแล้วนะคะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ สามพัน บาทแล้วนะคะ ขอกลับไปที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ใส่ที่ player ค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ วันนี้เราจะไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆแบบรวดเร็วนะคะทุกคน หกมาแล้วค่ะทุกคน หกมาแล้ว หกมาแล้ว หกแต้มค่ะทุกคน มันยังไง โอเค แดกอีกแล้วนะคะ แดกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ สี่พัน บาทแล้วนะคะ กำไรอยู่ สี่พัน บาทแล้วนะคะ เขาไพ่มันไม่ขึ้นนะคะทุกคน มันไม่รันนะคะ ต่อไปนะคะ ขอใส่ที่แดง หนึ่งพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเรามีกำไรไว้เล่นแล้วนะคะ เราจะเล่นเท่าไหร่นะคะ เราไม่ต้องซีเรียส มันแปดอะไร โอ้โห มันหกค่ะทุกคน เรายังไง หกชนค่ะ หกชนค่ะทุกคน ตกใจมากเลยนะ เมื่อกี้บอดค่ะ นึกว่ากงจะเข้านะคะ แต่ยังดีที่มีโชคช่วยนะคะ ตาต่อไปนะคะ ใส่ที่แดงนะคะ ใส่ที่แดงซ้ำไปที่แดงเลยนะคะ มา เก้ามา มันเก้ามาแล้ว โอ้โห มันป๊อกเก้าค่ะทุกคน มันป๊อกเก้าค่ะ ตานี้โดนมันกินไปนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ กำไรริชชี่ยังเหลืออยู่ที่ ที่ สี่พัน บาทนะคะ ใส่ สองพัน เลยค่ะ ขอทบเงินเลยนะคะ แดง สองพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะโดนหรือไม่โดน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน ใครที่อยากเล่นกับริชชี่นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เรามีเข้ากลุ่มนำเล่นแล้วก็มีสูตรให้เล่นฟรีนะคะ มันป๊อกแปดอีกแล้วค่ะทุกคน มันป๊อกแปดอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ตอนนี้กำไรริชชี่ยังเหลืออยู่นะคะ กำไรริชชี่ยังเหลืออยู่นะคะ ซ้ำไปเลยนะคะ ซ้ำไปที่ สองพัน เลยนะคะ ขอซ้ำไปที่ สองพัน เลยนะคะ จะใส่เยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ตั้งไว้ ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะคะ หัวร้อนแล้วนะคะ โดนกินไปสองตาติด ขอเปลี่ยนวงเงินแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่อยากเล่นกับริชชี่นะคะ เรามีสูตรให้ฟรีนะคะ แล้วเราก็มีกลุ่มนำเล่นนะคะ มีเซียนนำเล่นทั้งวันเลยนะคะ โอ้โห มันป๊อกอีกแล้วค่ะทุกคน มันป๊อกอีกแล้วนะคะ นี่ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ริชชี่ยังไม่ ยังไม่รู้สึกอะไรนะคะ เนื่องจากตาเมื่อกี้นะคะ คือได้กำไรมา แต่ก็เสียกำไรไปเกือบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าวันนี้ริชชี่แกกำไรเท่าไหร่นะคะ ใส่ไปที่แดง สองพัน แล้วนะคะ ก็คือใครอยากเล่นกับริชชี่ ใครอยากมีสูตร ใครอยากบวกเหมือนริชชี่นะคะ แอดไลน์ที่แปะไว้ได้เลยด้านล่างนะคะ ริชชี่มีสูตรให้ฟรี แล้วก็มีเข้ากลุ่มนำเล่นด้วยนะคะ ป๊อกแปดค่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ป๊อกแปดค่ะ สำหรับใครที่ฟังไม่รู้เรื่องต้องขอโทษด้วยนะคะ เนื่องจากริชชี่ไม่สบายนะคะ งวงเงียเพิ่งตื่นด้วย ใส่ไปที่น้ำเงินเลยค่ะ สองพัน บาทนะคะ ริชชี่จะตามกำไรเมื่อกี้กลับมาให้ดูนะคะทุกคน เขาไพ่มันไม่ขึ้นนะคะทุกคน แต่เราใช้แบบว่า ที่มันออกไปเมื่อกี้เราจำเอานะว่ามันออกอะไรไปบ้าง เก้ามาแล้วค่ะทุกคน เก้ามาแล้วค่ะ ป๊อกเก้าอีกแล้วค่ะ ป๊อกเก้าอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวดูนะ ริชชี่จะตามกำไรให้ดูนะคะ กำไรเมื่อกี้ที่หายไปนะคะ ตอนนี้นะคะ กำไรอยู่ที่ สามพัน แล้วนะคะ กลับมากำไร สามพัน แล้วนะคะ ใส่ไปที่ สองพัน บาทเท่าเดิมนะคะ น้ำเงินนะคะ เพลเยอร์ ใครที่อยากตามก็แอดไลน์มาได้นะคะ ใครที่อยากมีสูตรไว้เล่นนะคะ ฟรีๆเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แอดไลน์มาได้นะคะ แปะไว้ด้านล่าง สูตรของริชชี่เป็นสูตรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีอัตราการชนะแสดงให้เห็นนะคะ อ่ะ อ่ะยังไง ป๊อกเก้าอีกแล้วค่ะทุกคน ป๊อกเก้าอีกแล้วนะคะ ป๊อกเก้าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำไรริชชี่อยู่ที่ ห้าพัน บาทแล้วนะคะทุกคน มัน โอเค มันจะสับไพ่อะ งั้นเดี๋ยวยังไงริชชี่ต้องไปก่อนนะคะ ตอนนี้ริชชี่กำไรอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ แค่นี้พอใจแล้วนะคะทุกคน